สเปนจะเจอกับจอร์เจียครับเล่นกันที่โคโลนนะครับสเปนเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม B ผลงานชนะ 3 นัดรวดเกมล่าสุดเบียดชนะแอลเบเนียมา 1-0 นะครับดูแล้วเนี่ยหลุยส์เดลาฟอนเต้น่าจะกลับมาใช้ชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับมีนาโชกับอโยเซ่เปเรสที่ยังเจ็บนะครับประตูก็จะกลับมาเป็นอูไนซีมอนเกมรับก็คาบาคาวคูคูเรยาลาป็อกน่าจะยังลงเล่นต่อนะครับเล่นกับเลอนอกมองครับน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงส่วนด้านกลางเนี่ยนั่นปึกครับโรดี้เปดรีฟาเบียนลุยส์แนวรุกก็จะกลับมาเป็นลามินยาเมานิโกวิลเลียมส์หน้าเป้าอัลบาโรโมราตานะครับในขณะที่จอร์เจียครับผ่านเข้ามาด้วยการเป็นอันดับ 3 จากกลุ่ม F ผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดชนะโปรตุเกสมา 2-0 นะครับวิลลี่ซายอโมสิใช้งานอัลซอเมวาบิชวิลี่นะครับที่ติดโทษแบนครับแต่ว่าแกนหลักที่เหลือประตูนี่เหนียวหนึบเลยครับมาบาดาชวิลี่เกมรับเนี่ยกูรามคาเชียนะครับตรงกลางเนี่ยมีโอทาคาวิชวิลี่นะครับมีจอร์จี้ชักเวตาเซ่นะครับจอร์จโคโรลัชวิลี่และกองหน้าครับนำโดยคิวชาคอลัสเกเลียแล้วก็จอร์จมิคาลทัสเซ่เหมือนเดิมนะครับคู่นี้เจอกันมาในรอบคัดเลือกคนนี้เลยนะครับปรากฏว่าสเปนยิงขาดท่านจำมันได้เกมในบ้าน 3-1 เกมเยือนเนี่ยบุกไปถล่มจอร์เจีย 7-1 มาแล้วนะครับก่อนเกมสเปนเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆพักมาเต็มๆด้วยครับผู้เล่นชุดหลักไหนจะมีขุมกำลังแนวลึกที่ดีมากๆครับที่จะมองว่าจอร์เจียคงหยุดเส้นทางเท่านี้ไม่น่าสู้ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับสเปนนับ1ไวจะไหลเลยครับสเปนจะชนะขาดถึง2ประตูเป็นอย่างน้อยและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์ทีมชาติสเปนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย